หนึ่งนาทีกับกปถ.
วิธีป้องกันอุบัติเหตุจากพื้นที่บอด ให้หลีกเลี่ยงการขับรถตามหลังรถขนาดใหญ่เป็นเวลานานๆ เพราะเป็นการเพิ่มพื้นที่บอด นอกจากจะทำให้ประสิทธิภาพในการมองเห็นเส้นทางข้างหน้าลดลงแล้ว ยังเป็นการเข้าไปในพื้นที่บอดของรถขนาดใหญ่ หากรถใหญ่หยุดกระทันหัน จะไม่สามารถหยุดรถได้ทันที ทำให้พุ่งชนท้ายได้ เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากขึ้น เพื่อออกจากแนวพื้นที่บอด ซึ่งนอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นเส้นทางข้างหน้าแล้วยังทำให้ผู้ขับรถคันหน้ามองเห็นรถที่วิ่งตามหลัง ซึ่งจะเพิ่มความระมัดระวังในการเบรกและเปลี่ยนช่องทาง และในขณะขับรถถอยหลัง ควรตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีคนยืน หรือสิ่งของวางกีดขวางเส้นทางด้านหลัง โดยเฉพาะรถขนาดใหญ่ เช่นรถบรรทุก รถโดยสาร รถตู้ ควรมีคนดูท้ายรถ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งนี้คนที่ดูท้ายรถควรยืนในตำแหน่งที่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม